สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆนะคะ อาทิตย์นี้เราเจอกันเป็นสัปดาห์ที่ 33 นะคะ หน่วยการเรียนรู้เรื่องนกน้อยเริงร่าค่ะ นกเป็นสัตว์เลือดอุ่นที่มีกระดูกสันหลัง มีตั้งแต่ขนาดเล็กเท่าแมลงไปจนถึงสูงใหญ่หลายเมตร อีกทั้งยังมีพฤติกรรมแตกต่างกัน แต่ไม่ว่านกจะมีรูปร่างลักษณะอย่างไร พฤติกรรมต่างกันเพียงใด ทุกชนิดก็มีโครงสร้างร่างกายเหมือนกัน คือจะมีขน มีปากแหลม มีปีกไว้บิน และก็มีขาสองขานะคะ
ค่ะสำหรับที่อยู่อาศัยของนกนะคะ เราจะเรียกว่ารังค่ะ รังของนกจะอยู่ตามต้นไม้กิ่งไม้นะคะ รังนกมีไว้สำหรับอาศัย มีไว้สำหรับวางไข่ลูกน้อยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นอยู่ที่อยู่อาศัยนะคะ เราจะเรียกว่ากรงค่ะ กรงนี้สำหรับนกที่เราเลี้ยงไว้ตามบ้าน เราก็จะใส่กรงสวยงามนะคะ เพื่อให้เป็นที่อยู่ของนกค่ะ นอกจากที่อยู่อาศัยแล้ววันนี้คุณครูก็จะมาพูดถึงเรื่องอาหารของนกอีกค่ะ นกส่วนใหญ่นะคะ อาหารที่ทานก็จะเป็นพวกผลไม้ค่ะ หรืออาจจะเป็นยอดอ่อนใบไม้อ่อนนะคะ แล้วก็จะกินน้ำ มีน้ำเป็นอาหารด้วยนะคะ นกบางชนิดบางพันธุ์ค่ะ ก็จะกินหนอน หนอนเล็กๆที่อยู่ตามต้นไม้นะคะ ก็จะเป็นอาหารของนกเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เรื่องการดูแลรักษานกนะคะ นกนะคะ มีทั้งที่อาศัยตามธรรมชาติ และที่เลี้ยงไว้ในกรงนะคะ ถ้าเด็กๆเลี้ยงนกไว้ในกรงนะคะ การดูแลรักษาก็คือเราก็ต้องให้อาหาร ให้น้ำ เวลาเจ็บป่วยก็ต้องรักษานะคะ และที่สำคัญก็คือต้องให้ความรักกับสัตว์ที่เราเลี้ยงด้วยนะคะ ต่อไปประโยชน์และโทษของนกนะคะ นกบางชนิดนะคะ สามารถช่วยกำจัดหนอนที่มาทำลายต้นข้าว นกบางชนิดพูดภาษาคนได้ นกบางชนิดส่งข้อมูลข่าวสารได้นะคะ โทษของนกก็คือนก บางตัวมีเชื้อโรคนะคะ จากอุจจาระ และก็อาจจะนำพาไข้หวัดนกมาให้เราได้ด้วยนะคะ ท้ายคลิปนี้นะคะ เด็กๆรู้จักนกอะไรบ้างคะ ช่วยส่งคลิปมาบอกชื่อนกที่เด็กๆรู้จักมาบอกคุณครูหน่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ